ครอบครัวตื๋งหนืด ตอนเที่ยวป่าหาสุดป่วน ตอนที่12ของขวัญวันคริสต์มาสจะคริสต์มาสแล้ว ขออะไรเรื่องของวันคริสต์มาสกันโถคงไม่ได้จัดงานคริสต์มาสหรอกมั้ง ปีที่แล้ว ได้เกมมา ขอคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดดีกว่า เพราะมันก็คนรวยช่วยไม่ได้ เบื่อจริงพวกแมงโม้ ไม่อยากได้มั่งเหรอถ้าเป็นคริสต์มาสก็ต้องไก่ทอด แค่นี้เองเหรอเพราะเป็นครอบครัวตื๋งหนืดสินะ มาแล้วครับ ผมผิดไปแล้วครับเฮ้อว่าแต่ผมทำอะไร เขาหน้าหนาวที่ไร้ค่าแก๊สเสียทุกที ต่อไปแคมป์หนาวสุด ขั้วเพื่อเรียกสติ ปึ้ง คริสต์มาส ก็ต้องไปแคมป์อีกเหรออีกหรือ ขอคัดค้านเราไม่ไปแคมป์ฤดูหนาว No Hollywood No Wood <laughs> เอาสมุด พกมาสิ แบบนี้ยังจะกล้าอยู่ไหม แบบนี้ยังจะค้านไหม จะไปขั้วโลกใต้ก็ได้ครับ หน้าหนาวทั้งทีต้องมาสัมผัสอากาศเย็นๆแบบนี้ แข็งตาย อยู่กับที่รักหนาวแค่ไหนก็ยังอบอุ่นขนลุกสู้นั่นสิ เราจะนอนบนหินอะมายังไงครับมีหลายวิธี โปะโปะ เคลียร์หิมะบริเวณที่จะกางเต็นท์ก่อน พวกลูกไปฟันต้นกกมาให้ทีคนอื่นเอา สนุกกับวันคริสต์มาสอยู่ที่อยู่บ้าน กะจะนอนอ่านหนังสือ เรียน จะอ่านทำไมแค่นี้เธอก็คะแนนดีจะตายแล้วขอโทษทีคนสอบตก
ลดให้เบาที่สุด
เดี๋ยวผมก็ไม่ พึมพำพึมพำ หนาวหิวคนมาน อยู่บนแรงมาช่วยกันเถอะ แต่ว่ามันหนาว มากจริงๆ ในแบบนี้ต้องสร้างบ้านหิมะ ถึงสอบตกแต่ฉันก็ไม่โง่นะใช้หิมะก็ยิ่งหนาวน่ะสิ ชาวเอส กิโม เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมที่ทำจากหิมะไม่รู้หรือไง อ้าวเหรอ เราช่วยกัน อากาศหนาวเย็นจากภายนอกทำให้ด้านในอุ่นฟิว หิมะ ก็อุ่นได้ด้วย ถ้าปูต้นกกแบบนี้จะช่วยกันความเย็นจากพื้นได้ ปูผ้าใบด้านบนแล้วกางเต็นท์ก็เรียบร้อย พ่อรู้วิธีแบบนี้ด้วยหรือนั่นสิพอรู้ไม่ได้หรือไง ไปเข้าเต็นท์กันเถอะ กึกกึกหนาวกว่าเดิมอีก อย่านึกถึงมันสิ นี่คือการฝึกความอดทน เพราะหิวเลยทำให้หนาวกว่าเดิมอีก หนูก็หิวเหมือนกัน เราไปตกปลา กินกันดีกว่า ทำต้มปลากินแก้หนาวกันปลาหรือครับ จ๋อม นั่นปลา โป๊กโอ้ย จิ๊บ มาตกปลาตรงนี้สิเดี๋ยวพ่อช่วย จะกินเบ็ดไหม ครั้งแรกอาจจะยากหน่อย แต่มีพ่ออยู่ก็หายห่วงได้ ทำไมจับไม่ได้เลย ได้อีกแล้วจ๋อมจ๋อมเฮือก อีกแล้ว <laughs> จับได้เลยเยอะเยอะเลยว่าแต่พ่อยังจับไม่ได้เลยหรือพ่อออมมือให้ลูกน่ะ น่าอร่อยจังปูดปูด กินแล้วนะคะ ปลาที่เราตกได้นี่อร่อยจริงๆหมดอีกแล้ว แต่ว่าก็อร่อยจริงๆ พออิ่มก็อารมณ์ดี นอนบนน้ำ แข็งยังได้ตึง เกินไปละ แม่กับพ่อจะเตรียมของขวัญให้ทุกคนได้ นอนอุ่นกันของขวัญดูครับ หนูจะก็เตรียมของขวัญด้วยค่ะฮะ พวกเราจะได้แลกของขวัญกัน สมเป็นฮารุจริงๆงึกๆนั่นสินะ ถ้าผมเตรียมของขวัญบ้างเขาหรือ ผมทำไมหรือครับ อะไรที่ลูกทำมักไม่น่าไว้ใจ ผมจะเตรียมของขวัญให้ทุกคน อึ้ง ถึงตะลึง อย่านะ ว่าจะทำอะไรดี ปูดปูด ไหนบอกจะเตรียมของขวัญไง ปูดปูดกำลังทำอยู่นี่ไง นั่นน่ะ เหรอ คนนี้เราจะ อุ่นด้วยสิ่งนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ต้อง ไว้ดื่มแน่เลย ฉันรีบไปทำบ้างดีกว่า ถ้าไม่ติดว่ายุ่งจะตามไปเฝ้าแล้ว เปรี้ยเปรี้ย นี่คือถุงร้อนทำจากขวดน้ำใส่น้ำอุ่นและห่อด้วยถุงเท้าสกปรก ถ้าเรานอน กอดเอาไว้จะช่วยให้อุ่นได้ถึงเช้าค่ะ สมกับเป็นของขวัญของฮารุจริงๆพ่อกับแม่เตรียมเสื้อน้ำร้อนเอาไว้ ว้าว แม่โชว์ฝีมือโดยใส่ท่อน้ำร้อนในผ้าที่เย็บติดกับผ้าปูที่นอน ส่วนเครื่องสูบกับแบตเตอรี่พ่อก็ยืมมาจากบริษัท ว่า ต้องการใช้งานให้ต้มน้ำนอกเต็นท์ ที่รักคงลำบากมากเลยคุณก็เหมือนกันค่ะอีกแล้วแกรกแกรก ส่วนผมสร้างบ้านในทุกคนอบอุ่นยิ้มบ้านผมสร้างบ้านหิมะแสนอบอุ่นในเต็นท์ครับให้ตายสิ เปรี้ยไอ้ว่าหิมะต้องสร้างข้างนอกโทรุ ผมไม่รู้นี่ครับ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไว้ระวังค่ะ เอ๊ะโอ้หิมะนี่นา วันนี้วันคริสต์มาสยกโทษให้โทรุเถอะนะ Jingle bell jingle bell นั่นสิ นั่นสินะคะ วู้ รอดเร็วๆ คริสต์มาสเยี่ยมที่สุดดึงดึงโกรธไม่ลงหรอกนะ